โอเคค่ะ รอบที่ 52 นะคะ เข้าสวยๆเลยนะ 8 เข้านะคะ รอบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องน้ำหวานคนเล่นหวยอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นสายปักนะคะ น้ำหวานก็มีสูตรนะคะ ปัก10บนนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ไม่ต้องพึ่งเครื่องคิดเลขนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปคิดคำนวณได้เนาะสำหรับสายปักนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะ มาเทสให้ดูนะคะ ย้อนหลังไปตั้งแต่รอบที่ 40 เนาะถึงรอบที่ 51 แล้วกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสูตรที่น้ำหวานนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ จะเข้ากี่รอบหลุดกี่รอบนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปลองใช้ได้นะ แต่อย่าลืมนะคะเทสสูตรทุกครั้งก่อนแทงนะคะ เพื่อความมั่นใจในสูตรนะคะ ว่าสูตรนี้มันยังเดินดีอยู่นะคะ มันยังใช้ได้อยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ โอเคค่ะ สูตรก็ง่ายๆนะคะ วิธีการคิดนะคะ เราจะนำหลัก10นะคะของ3ตัวบนนะคะ นับถอยหลังไป6หลักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคิดกันเลยนะคะ โดยจะเอาหลัก10ของรอบที่39นะคะ นับถอยหลังไป6หลักนั่นเอง หลัก10ของรอบที่39นะคะ มาคิดในรอบที่40นะคะ หลัก10นะคะก็คือ1นะ เรานับถอยหลังไป6หลักนะคะ ก็จะได้0 9 8 7 6 5นะคะ รอบที่40นะคะ โอเคค่ะ ไม่เข้านะคะ หลุดไปรอบแรกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ รอบที่41นะคะ หลัก10นะคะของ3ตัวบนนะคะของรอบที่40นะคะ ก็คือ4นะคะ เรานับถอยหลังไป6หลักนะคะ ก็จะเป็น3 2 1 0 9 แล้วก็8นะคะ โอเคค่ะ รอบที่41นะคะ เขียวมาแล้วนะ1เข้านะคะ ไปต่อเลยนะคะ รอบที่42นะคะ หลัก10นะคะของรอบที่41นะคะ ก็คือ1นะคะ เรานับถอยหลังไปอีก6หลักนะคะ ก็จะได้ 0 9 8 7 6 แล้วก็5นะคะ รอบที่42นะคะ โอเคค่ะ 9 เข้านะคะ มาร์คสีเขียวไปแล้วนะคะ รอบที่2นะ หลุดไป1รอบแล้วนะคะ ไปต่อนะคะ รอบที่43นะคะ หลัก10นะคะของรอบที่42นะคะ ก็คือ9นะคะ นับถอยหลังไป6หลักนะคะ ก็จะได้ 9 ก็จะเป็น 8 7 6 5 4 แล้วก็ 3 นะคะ โอเคค่ะ รอบที่ 43 นะ 6 เข้านะคะ เบิ้ลมาเลยนะ เดี๋ยวน้ำหวานมาร์กสีเขียวไว้ แล้วก็ จะ ใส่เบิ้ลให้ด้วยจะได้รู้นะคะว่ารอบนี้เข้าเบิ้ลเนาะ ไปต่อนะคะ รอบที่ 44 นะคะ หลัก 10 นะคะ ของรอบที่ 43 นะคะ ก็คือ 6 นะคะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 5 4 3 2 1 แล้วก็ 0 นะคะ รอบที่ 44 นะคะ โอเคค่ะ 3 เข้านะ ไปต่อค่ะ รอบที่ 45 นะคะ หลัก 10 นะคะของ 3 ตัวบนของรอบที่ 44 นะคะ ก็คือ 3 นะคะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 2 1 0 9 8 แล้วก็ 7 นะคะ รอบที่ 45 นะคะ หลุดไปค่ะ ไม่เข้านะคะ ไปต่อนะคะ รอบที่ 46 นะคะ หลัก 10 นะคะ ของรอบที่ 45 นะคะ ก็คือ 5 นะคะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 4 3 2 1 0 แล้วก็ 9 นะคะ รอบที่ 46 นะ โอเคค่ะ 1 เข้านะคะ กลับมาเขียวอีกแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ รอบที่ 47 นะคะ หลัก 10 ของรอบที่ 46 นะคะ ก็คือ 1 นะคะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ จะได้ 0 นะ 0 9 8 7 6 แล้วก็ 5 นะคะ รอบที่ 47 นะคะ โอเคค่ะ 5 เข้านะคะ มาแล้วเขียวต่อกันเลยนะคะ ไปต่อค่ะ รอบที่ 48 นะคะ หลัก 10 นะคะ ของรอบที่ 47 นะคะ ก็คือ 5 นะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 4 3 2 1 0 แล้วก็ 9 นะคะ รอบที่ 48 นะคะ โอเคค่ะ 2 เข้านะคะ มาต่อนะคะ เขียวมา 3 รอบแล้ว หลังจากที่หลุดไปนะคะ โอเคค่ะ รอบที่ 49 นะ หลัก 10 นะคะ ของรอบที่ 48 นะคะ ก็คือ 2 นะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 1 0 9 8 7 แล้วก็ 6 นะคะ รอบที่ 49 นะ หลุดไปนะคะ ไม่เข้านะคะ ใส่สีแดงไว้ ไปต่อนะคะ รอบที่ 50 นะ หลัก 10 นะคะ ของรอบที่ 49 นะคะ ก็คือ 5 นะ นับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 4 3 2 1 0 แล้วก็ 9 นะคะ โอเคค่ะ รอบที่ 50 นะคะ กลับมาเขียวเหมือนเดิมนะ กลับมาแล้วค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ รอบที่ 51 นะคะ หลัก 10 นะคะ ของรอบที่ 50 นะคะ ก็คือ 1 เรานับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 0 9 8 7 6 5 นะคะ รอบที่ 51 นะคะ โอเค เขียวมาอีกแล้ว ใส่สีเขียวไปเรียบร้อยค่ะ ผลของรอบที่ 52 มาพอดีเลยเดี๋ยวน้ำหวานจะเทสรอบที่ 52 ให้ดูนะคะว่า จะเข้าตรงตามที่ผลออกมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอแทรกลงมาข้างล่างก่อนนะ โอเค มาแล้วค่ะ รอบที่ 52 รอบสุดท้ายนะคะ ที่น้ำหวานจะคำนวณให้ดูเนาะ หลัก10นะคะของรอบที่ 51 นะคะ ก็คือ 0 นะ เรานับถอยหลังไป 6 หลักนะคะ ก็จะได้ 9 8 7 6 5 แล้วก็ 4 นะคะ โอเคค่ะ รอบที่ 52 นะคะ เข้าสวยๆเลยนะ 8 เข้านะคะ รอบนี้นะคะ โอ้โห จากที่น้ำหวานเทสมาให้ดูนะคะ สูตรนี้นะคะ ในช่วงจังหวะเวลานี้กำลังเข้าเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ผิดแค่ 3 รอบเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากเข้ากลุ่มนะคะ เราก็มีกลุ่มวางเลขแม่นๆให้นะคะ มีแนวทางหวยหุ้นหวยต่างประเทศให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้เทคนิคนะคะ ก็ทักมาส่วนตัวมาขอกับน้ำหวานได้นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ LINE แอดนะคะ sswin ก็ได้นะคะ กลุ่มของเรานะคะ ให้เข้าฟรีนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถทักมาขอเข้ากลุ่มได้นะคะ วันนี้นะคะน้ำหวานก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นเทคนิคไหนสูตรไหนนะคะ ที่น้ำหวานจะนำมาฝากอีกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ